สวัสดีครับทุกคนเรามาพบกันอีกครั้งนะครับกับสุดสัปดาห์แบบนี้นะ ทางเพจ Growth Fx นะครับก็จะมีวิเคราะห์ประจำสัปดาห์ให้นะครับผม เดี๋ยว week นี้จะวิเคราะห์คู่ไหนมีคู่อะไรบ้างไปติดตามมันได้เลยนะครับ คู่แรกผมขอเริ่มที่ เอ็น ยู ก่อนเลยนะครับ เพราะว่าเคยเชียร์ให้ sell มาหลายคลิปแล้ว และตอนนี้ก็คือทิ้งถล่มทลายเลยนะครับ อย่างที่เห็นเนาะก็อย่างที่บอกนะครับว่ากราฟ Time Frame Day เนี่ยมันเป็นเทรนขาลงนะครับ เป็นเทรนขาลงชัดเจนนะครับ ถึงแม้ว่าตรงนี้จะ break trend ไปได้ แต่ไม่สามารถสูงกว่าตรงนี้ได้ ก็จะไม่เป็นขาขึ้นอยู่ดี แล้วฟิโบนัชชีที่ผมกางไว้นะครับ ย้อนไปดูคลิปเก่าๆของผมได้นะครับ ก่อนหน้านี้ก็คือผมบอกให้รอแถวๆโซน หกสิบเอ็ดจุดแปด ถึง เจ็ดสิบแปดจุดหก แล้วค่อย sell นะครับ ตอนนี้ก็ลงมาอย่างเยอะเลยนะครับ เป็นที่เรียบร้อย ผมเชื่อว่าน่าจะลงไปอีกเยอะเลยนะครับ แนวรับนี้ผมว่าน่าจะเอาไม่อยู่ ทำไมผมถึงบอกว่าเอาไม่อยู่นะครับ เพราะว่าถ้าเรามาดู time frame week นะครับ time frame week เนี่ยจะเห็นเลยว่าแท่งแท่ง sell เนี่ยแท่งการขายเนี่ยมันมีเยอะกว่ามากมากแล้วนะครับ ถ้าเทียบกับแท่งที่ซื้อก่อนหน้านี้ แล้วมัน break low นี้ลงไปด้วยนะครับ มีแววว่าจะ break low นี้ด้วยเนาะ ถ้าดูใน time frame day จะเห็นชัดเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยที่มันยก low ขึ้นนะครับ ที่มันยก low ขึ้นมานะครับ ตอนนี้โดนเบรกเรียบร้อยนะครับ เบรกแบบเบรกกระจายเลยนะครับ ตอนนี้ เพราะว่าเทรนใหญ่มันลงนะครับ ยังไงมันก็ต้องลงนะ ถึงแม้ว่าจะลงช้าหรือลงเร็วก็แล้วแต่นะครับ บทจะลงมันก็ลงแบบนี้แล้วนะครับผม ถ้าตอนนี้เนี่ย เอ็น ยู เนี่ย ตอนนี้ยังไม่ต้องทำอะไรนะครับ ส่วนใครที่มีไม้ sell แถวๆข้างบนเนี้ย ก็แนะนำว่าถือให้ให้ถือต่อไปได้นะ ถือต่อไปได้เลยนะครับ ถือมาถึงแถวๆนี้ก็ได้นะครับ แถวๆมันจะมีแนวรับบริเวณนี้นะครับ แล้วแต่หรืออยากจะปิดเลยก็ได้นะครับ ส่วนใครที่ยังไม่มีออเดอร์คู่ เอ็น ยู นะครับ แนะนำว่าอยู่เฉยๆก่อนดีกว่าครับผม อย่าเพิ่ง sell อย่าเพิ่ง buy รอจังหวะที่ใช่ดีกว่านะครับ โอเค คู่ถัดมานะครับ จะเป็นคู่ ยู เจ นะครับ เพิ่งพูดถึงได้ไม่นานเองนะครับ เอ่อ คู่นี้เนี่ยผมก็เชียร์ให้ sell ไปนะครับ เพราะว่ามันอยู่ในโซนที่น่า sell มากนะครับ ถ้าดูใน time frame ที่ใหญ่เนาะ time frame week ครั้งที่แล้วเนี่ยผมให้ดูที่บริเวณนี้นะครับ ก็จะกาง Fibo แบบนี้นะครับ เพราะว่าเชียร์ให้ sell นะครับ แล้วก็มันเป็นแนวต้านตรงบริเวณโซน เจ็ดสิบแปดจุดหก ตรงนี้นะครับ มันสัมพันธ์กันพอดีนะครับ มันเป็นแนวต้านของ week แล้วก็เป็นโซนของ Fibonacci โซน เจ็ดสิบแปด เนี่ยครับ มันก็จะทะลุขึ้นนิดหน่อยนะ แต่บทจะลงมันก็ต้องลงอยู่ดีนะครับ ถ้าดู time frame day จะเห็นเลยว่าลงเยอะมากนะครับ แท่งนี้ใหญ่ๆเลย มีแววว่าอาจจะลงได้อีกหน่อยนะครับ แต่ทั้งหมดที่ผมพูดมาก็คือการวิเคราะห์และการคาดเดานะครับ มันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วนะ เอ่อ มันอาจจะกระตุกลากขึ้นมาอีกรอบก็ได้นะครับ ไม่มีใครรู้นะครับผม แต่ว่าถ้าถามผมเนี่ย หรือให้ผมวิเคราะห์ให้เนี่ย คู่นี้ผมเชียร์ sell นะครับ เพราะว่าราคามันสูงมากเลยครับ ถ้านับจากตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยเป็นหมื่นกว่าจุดแล้วนะครับ ถือว่าเป็นโซนของแพงแล้วกัน เออ ถ้าอยากจะ sell ก็ sell ได้นะครับ คู่นี้น่าสนใจนะครับ แล้วก็มาที่คู่ เอ็น เจ นะครับ คู่นี้ผมเชียร์มานานแสนนานเหมือนกันนะครับผมคู่นี้ ก็หาสักครู่นะครับ เอ็น เจ โอเค คู่ เอ็น เจ ตอนนี้ก็ลงเละเทะเหมือนกันนะครับ อย่างที่ผมบอกก่อนหน้านี้นะครับ ผมเคยบอกว่ามันจะทะลุแนวรับตรงนี้แน่นอนนะครับ เพราะว่าไปดู time frame อีกทีหนึ่งนะครับ ตรงนี้เนี่ยที่ผมกาง Fibo ไว้ให้เมื่อนานมาแล้วนะครับ คลิปเมื่อน่าจะประมาณ สองสาม คลิปที่ผ่านมา ผมบอกว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นโซนที่น่าเล่นมากนะครับ เพราะว่ามันขึ้นมาสูงนะครับ สังเกตว่าเวลากราฟขึ้นมาสูงมากๆเนี่ยแล้วเวลากาง Fibo แล้วมันอยู่ในโซน เจ็ดสิบแปดถึงเจ็ดถึงแปดสิบแปดเนี่ยเป็นอะไรที่น่าเล่นมากนะครับ เพราะว่าโซนสูงๆแบบเนี้ยมักจะมีแนวต้านแนวรับที่ค่อนข้างจะแข็งแรงนะครับ อาจจะแข็งแรงก็ได้นะครับ ก็ถือว่าลงมาพอสมควรนะครับ ถ้าใครมีออเดอร์ตรงโซน แปดสิบแปด นี่ก็ run มาจะ สี่พัน จุดแล้วนะครับ สำหรับ เอ็น เจ ผมก็คิดว่าลงได้อีกนะ เออ แนวตรงนี้น่าจะเอาไม่อยู่นะครับ ถ้าดูใน time frame day นะ เดี๋ยวพาไปดู time frame day นะครับ คู่นี้ผมว่าลงได้อีกนะครับ ถึงแม้ว่าตรงนี้ถ้าเรากาง Fibo นะครับ มันก็อาจจะ buy ก็อาจจะนะครับ แต่ผมว่าผมไม่แนะนำให้ buy นะครับ เพราะดูแท่งที่มันลงมาเนี่ยมันลงแบบทะลุลงมาอย่างนี้เลยนะครับ ถ้าจะ buy ส่วนผมว่าค่อนข้างจะอันตรายเลยนะครับ คู่นี้ ผมว่ามันอาจจะย่อขึ้นนิดนึงแล้วก็ลงต่อ ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ แต่คิดว่าขาลงน่าจะเริ่มมาแล้วนะครับผมหลังจากที่ลากลากขึ้นไปกิน stop loss นะครับ โอเค แล้วก็คู่ถัดมาจะเป็น อี ยู นะครับ อี ยู นี่ผมมีออเดอร์ตรงนี้นะครับ ที่ buy เพราะว่านะครับ หนึ่งเลยตรงนี้มันเป็นบริเวณแนวรับนะครับ บริเวณนี้นะครับ สองก็คือผมสังเกตจากการที่กราฟมันวิ่งลงมาเยอะๆนะครับถ้านับจากยอดตรงนี้นะ นับลงมาตรงนี้มันประมาณหมื่นจุดถือว่าลงมาเยอะมากนะครับ แล้วก็ ตรงเนี้ย มันเป็นแนวรับแล้วก็เหมือนจะเป็นโซนแบบเป็นของที่มีราคาค่อนข้างจะถูกนะครับเพราะว่าผมจะวัดฟิโบจากตรงนี้ นะครับ จากโลนี้ขึ้นมาตรงนี้ บริเวณนี้นะครับ จะสังเกตเห็นได้ว่าผมเนี่ยไม่ได้เข้าออเดอร์ตรงเส้น หกสิบเอ็ด เป๊ะๆเสมอไปนะครับ บอกเลยว่าบางทีที่ได้จุดเข้าสวยๆปลายไส้อะไรเงี้ยบางทีมันก็มันก็มี มีการฟลุกมีดวงบ้างแบบเปิดมาเจอที อยู่ต่ำกว่าโซนแล้วผมก็เข้าบายไปเลยแล้วมันก็ขึ้นไปเลยนะครับมันก็จะบางทีมันก็ดวงนะครับบางทีก็โดนลากนะครับ อี ยู สำหรับตรงนี้เนี่ยผมมองว่าเป็นจุดที่น่าเข้าซื้อนะครับ คนที่ยังไม่มีออเดอร์ก็ถือว่ายังไม่ได้ตกรถอะไรนะเพราะว่ามันเพิ่งจะวิ่งเองนะครับมันอาจจะย้อนลงมาอีกก็ได้นะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับตลาดนี้ แต่ว่า ผมเนี่ยมีไม้ตรงนี้แล้วเรียบร้อยผมก็จะถือต่อไปนะครับ อาจจะไปออกสัก โซน ยี่สิบสามจุดหก นะครับ อาจจะให้มันอาจจะรอมันขึ้นไปอย่างนี้เลยแล้วค่อยปิดก็ได้นะครับ โอเคถ้าคู่ อี ยู เนี่ยใครยังไม่มีออเดอร์ก็แนะนำนะครับอีกคู่หนึ่งน่าเล่นมากนะครับ คู่ที่แนะนำตอนนี้มี อี ยู นะครับ อ่า ยู เจ นะครับ ที่แนะนำให้เข้านะครับส่วนคู่ที่เหลือเนี่ยแค่เอามาวิเคราะห์ให้ดูเฉยๆนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวมาที่ทองคำเลยนะครับ ทองคำนะครับคลิปล่าสุดที่ผมปล่อยออกมาก็คือ บอกว่าให้บายนะครับใน time frame สี่ชั่วโมง ตรงนี้นะครับ ที่ผมให้ไว้ก็คือกลางฟิโบแบบนี้ แล้วก็สังเกตเห็นแนวรับนะครับ ที่บริเวณนี้พอดี ก็ดูตรงบริเวณให้ให้ดูเป็นบริเวณนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันสัมผัสสามครั้งแล้วก็ยังไม่ทะลุสักทีนะครับผม มันก็เป็นไปได้ที่อาจจะขึ้น ทะลุไฮนี้ไปเลยก็ได้หรืออาจจะขึ้นไปเพื่อชนบริเวณแนวต้านตรงนี้นะครับตรง ยี่สิบสาม แล้ว ลงแรงกว่าเดิมทะลุลงมาก็เป็นไปได้ อ่าอันนี้ผมจะพูดในกรณีที่มันขึ้นไปก่อนแล้วกันนะครับถ้ามันขึ้นไปนะครับผมเดานะถ้ามันขึ้นจากตรงเนี้ย ผมว่ามันขึ้นทะลุตรงนี้ไปแน่นอนนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อย มีเห็นแน่ๆนะครับแต่ถ้าในกรณีที่มันไม่ขึ้น แล้วมันทะลุลงมาด้วยซ้ำเนี่ยมองตรงไหนนะครับ วิธีของผมนะครับ ถ้ามันทะลุตรงนี้ลงมาแล้วขาดทุน เรารอเข้าใหม่ก็ได้ครับ เราจะกาง Fibo จากตรงนี้ขึ้นมาตรงนี้ แบบนี้ก็ได้ โซน หกสิบเอ็ด กับ เจ็ดสิบแปด มีแนวรับให้เราอยู่ สังเกตเห็นไหมครับ นี่คือแผนสำรอง ถ้าเกิดว่าเราเข้าตรงนี้แล้วมันโดน stop loss แผนสำรองของผมก็จะมีที่ หกสิบเอ็ด และ เจ็ดสิบแปด ตรงนี้เนี่ยมันสามารถเล่นได้นะครับ คือถ้าลงมา เจ็ดสิบแปด ก็จะยิ่งถือ buy ได้ยาวขึ้น เพราะว่ายิ่งเราได้ราคาต่ำๆเนี่ยเราก็จะ run trend ได้ไกลกว่าคนอื่นนะครับ แต่ถ้าได้ราคาสูงก็อาจจะ run ได้ไม่ไกลมาก ถ้าจะทำ frame day นะครับ week week หน้านะครับ ตลาดเปิดแล้วมันทะลุลงมาเนี่ย ก็มองสองโซน ตรงนี้นะครับ หกสิบเอ็ด กับ เจ็ดสิบแปด โอเคไหมครับ ตรงนี้อันนี้เป็นแผนสำหรับทองคำนะครับ ต้องบอกก่อนว่าถ้ามันขึ้นไปเลยก็ก็ดีนะครับ แต่ถ้ามันลงมาก็ต้องเตรียมตัวใช้แผนสองนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่าลืมบริหารเงินทุนกันด้วยนะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปวิเคราะห์ประจำสัปดาห์ by Growth Fx นะครับ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้อีกทีหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ